ภาษาอีสานมันนี้เสนอคำว่าอย่าปาก อย่าปากก็คือไม่พูดนะคะไม่พูดสมมุติว่าเราไปฟังเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าไปเจอสิ่งที่ไม่ดี พอเห็นคนอื่นก็อยากพูด ปากมันอยากจะพูดแต่ แม่บอกว่าอย่าพูดก็คืออย่าปากอย่าปากบ่ต้องเว้านะคะบ่ต้องเว้าก็คือไม่พูดนะคะบ่ต้องเว้าก็คือไม่พูดหรือว่าอย่าปากก็คือไม่พูดเหมือนกันนะคะค่ะฉะนั้นเวลาเราไปเจออะไรที่มันร้ายๆ การส่งต่อสิ่งเรื่องที่ร้ายๆเนาะการส่งต่อเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีนี่เราไม่ควรที่จะพูดเพราะอะไรเพราะว่าการพูดเราเป็นคนที่พูดใช่ไหมคะเราก็จะได้รับรู้จากตัวเราเองแล้วก็จะ พูดต่อให้คนอื่นในสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาตัวเราได้ค่ะฉะนั้นนี่เราต้องพูดในสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่สมควรจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะแต่ถ้าเราพูดในสิ่งที่ไม่ดีบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นว่าเรื่องไม่ดีมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ